นี่คือคือรอจ่อแล้วเมื่อกี้
เออ
คอนเทนต์หลักไปแล้ว
เออ เออ
โอเคครับผม
ชวนใครมาดูด้วยดี
เอ่อก็ต้องก็ต้องเป็นครอบครัวแล้วก็แล้วก็คุณวิวครับผม แน่นอนครับก็เมื่อกี้นี้ก็ ถ่ายคลิปไปก็ยังส่งมาให้เขาดูเลยแบบแบบเขาก็ยังหูแบบน่าดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไว้มาดูด้วยกันนะอย่างเงี้ยเห
อ่า
ใช่ครับผม
รอ
คือตอนนี้ดูหนังคนเดียวตอนนี้คือดูหนังคนเดียวไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมติดแล้วครับผม
ติดอะไรคะ
หมายถึงติดการดูหนังกับเขา
อ๋อ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
ได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วของวิวไปไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วเขาก็เขาก็นำร่องเปิดเปิดทุกอย่างหมดแล้วเนาะก็ก็ตามตามเขาเลยครับผมตามนั้นเลยครับ
เออ หลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ว่าไปพบรักกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ใช่ใช่ครับผมก็คือ
ยังไงเล่าสิ
เป็นสถานปฏิบัติธรรมอ่าอาจารย์เชียงที่ผมรู้จักนะครับก็ก็คือไป
อืม
ผมไปสวดมนต์อยู่แล้วเรื่อยๆไปทำวัดเย็นครับผมแล้วก็ อ่าวันนั้นเป็นวันที่เหมือนเป็นวันที่ไปไหว้พระจันทร์ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสคือคือเจอน้องวิวครับผม
อืม มันหันไปแล้วมันแบบ
ปกติแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอหรือไง
เริ่มต้นคือผมไม่ทันได้อะไรเลยผมนั่งสวดมนต์อยู่แล้วผมนั่งเหน็บกินอยู่
เออ
ครับผมแล้วคือวิวก็เหมือนตามมารยาทเห็นผมอยู่ใกล้ๆก็แบบจะทักทาย พอหันมามองจะทักทีไรไอ้นี่ก็นั่งเหน็บกินอยู่นั่นแหละแบบนั่งสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยครับผมก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ที่ได้ทักทายกันได้เจอกันเนี่ยครับผม
อ่า คือก่อนหน้านี้คือไม่เคยรู้จักหมายความว่าพูดคุยอะไรกันมาก่อนเลย
เอ่อเคยมีทักทายกันบ้างครับเพราะว่าเพราะว่าแม็กก็รู้จักกับสนอยู่แล้วแล้วก็สนก็คือเหมือนเป็นผู้จัดการเดียวกับกันกับวินเอ้ยกับกับวิวครับผมแล้วก็ วันนั้นคือวิวเคยเคยไปร้านอาหารผมเมื่อนานมาแล้วเงี้ยก็เคยเคยได้เจอกันบ้างครับ
แล้วอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอ่ะคนนี้แหละเราอยากคุยด้วยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเริ่มต้นคือ คือผม เอางี้ก่อนตัวผมเองอ่ะผมผมเป็นคนที่ชอบความเรียบง่ายมากๆจริงๆแล้วคือผมผมมีความคิดเลยว่า
เออ
ผมตั้งใจว่าคงคงไม่ได้มีโอกาสคบกับใครที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือว่ามีชื่อเสียงเพราะชอบความแบบว่าแบบว่าชีวิตที่แบบว่าเงียบๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า พอได้มีโอกาสมาเจอวิวอ่ะ ทีแรกเราคิดว่าโอ้เขามีความแบบดาราจังเลยอะไรเงี้ยเขาเป็นดารานะอะไรเงี้ยครับผมมันมันจะ
อืม
มันจะแบบว่าเป็นไปได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าสิ่งที่ที่ที่วิวแบบว่าแสดงให้ผมรู้สึกคือ เขามีความเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้ผมจริงๆครับผมเขาเขาเขาติดดินมากๆครับผมนั่นนั่นนั่นคือความน่ารัก ความประทับใจแรกที่ผมมีให้เขาเลย
อืมอืมก็คือทำให้เรารู้สึกว่าคนที่อย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นดาราจริงแล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป
ใช่ เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆครับผมนั่นคือคือคือสิ่งที่ผมประทับใจแล้วก็ทำให้สนิทกันเร็วมากขึ้นครับแล้วก็
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่แปลกที่ เรามาเจอกันแล้ว เราได้มีความคิดอะไรที่
ใช่
เหมือนกันมากคล้ายกันมากครับจนจนแบบเฮ้ยคิดแบบนี้เหรอ จริงๆเหรอคือคือแบบตกใจเลยครับว่าว่าคิดเหมือนกันหรือว่าแม้แม้กระทั่งของกินที่แบบว่าเป็นของที่มันเฉพาะทางมากอย่างเงี้ยแต่คือแบบทำไมมาชอบเหมือนกันได้อย่างเงี้ยเช่นแบบ
อืม
ไข่ยูยี่
เออ
ที่ใส่หมูหยองต้องใส่หมูหยองเท่านั้น
เออเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
หรือโจ๊กที่ ผมเริ่มพูดมากเกินไปแล้วป่ะ เหมือนเหมือนโจ๊กที่แบบว่าต้องใส่ปาท่องโก๋แล้วให้เนื้อน้ำปาท่องโก๋แทรกซึมเข้าไปในไอ้น้ำโจ๊กอะ
น้ำโจ๊ก
อ่า
น้ำโจ๊กเข้าไปเข้าไปในปาท่องโก๋หน่อยนึงจนแบบความกรอบเหลือหน่อยนึงแล้วคือแบบจุยซี่ข้างในอะไรเงี้ย
น้ำโจ๊กโก ชอบเหมือนกันอีก
ชอบกันชอบเหมือนกันอีกอะไรเงี้ยครับผมมัน
เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับผม
อ่าตั้งแต่วันที่ไปปฏิบัติธรรมจนถึงตอนนี้คือมันกี่เวลาเท่าไหร่อะ
เอ่อก็รวมๆประมาณ สองสามเดือนครับผม
คิดว่าตัวเองคลั่งรักแบบเต็มรูปแบบเลยไหมครับตอนนี้
ผมไม่รู้สิมีคนเขาบอกผมอย่างนั้น
อ่าเราก็เชื่อเลย
เอ่อผมว่าเขาทำให้ผมเปลี่ยนไปด้วยอย่างหนึ่งคือว่าแต่ก่อนแล้วผมค่อนข้างเป็นคนที่จะมีเรื่องของมุมส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมมีความสุข และผมอยาก อยากแบบเหมือนเหมือนส่งต่อความสุขนี้ออกไปครับผมมันก็คือคือเป็นเป็นสิ่งที่ รู้สึกแบบนั้นตั้งใจแบบนั้นแค่นั้นเลยครับผม
เหมือนมีแฮชแท็กคู่เราด้วยใช่ไหมที่เรา
ไม่อยากให้
ใช่เป็นความพอดีที่เขาคือวรรณรทและนี่คือวีรคณิศร์ก็คือเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทั้งคู่
เออ
ก็เลยจะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู Couple ครับผม
เออ
ย้อนกลับไปในช่วงที่ตัดสินใจเปิดตัว คุยกันยังไงบ้าง
ก็ ตอนนั้นรู้สึก จริงๆแล้วเราตั้งใจจะอยู่กันแบบว่า ไม่เปิดไม่ปิด เราก็คือใช้ชีวิตปกติทั่วไปเลยของเราไงครับแต่ว่าพอพอวันนั้นมันเป็น moment คือ วันวาเลนไทน์แล้วคือมันดันมีรูปน่ารักน่ารักด้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ผมเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเกิดว่า ผมไม่ทำก่อนมันก็ไม่เท่สิ
เออ
ก่อนเปิดก่อน
ใช่ใช่ครับผมก็ก็คือรู้สึกว่า ผมชัดเจนนะอยากแสดงความชัดเจนแล้วก็แล้วก็ให้เกียรติอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ ให้เขารู้ว่าผมมีสายตาให้เขาคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าพอพอ
เพื่อนเซอร์ไพรส์ไหมเพื่อนรอบข้างรู้มาก่อนหน้านี้ไหม
มีมีเพื่อนที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับผมเป็นนักร้องฮิปฮอปสักเยอะๆเลย
เออ
อ่า
ใครอ่ะ
รู้นะครับผมครับผมนะครับ
เออ เออรู้แค่นั้น
รู้แค่ไม่กี่คนครับผม
อ๋อแล้วพอเราเปิดตัวไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไงบ้าง
อืมแล้วเรา เปิด feedback ยังไงบ้าง
ก็ก็มีคนมาก็เซอร์ไพรส์แล้วก็แล้วก็ยินดีกันเยอะครับว่าก็บอกว่าแบบมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่เฮ้ยทำไมอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ดีใจ
อืมหลายคน หลายคนบอกว่าหน้าคล้ายๆกัน
ก็
เรารู้สึกไหม
ก็ก็ดีใจครับผมก็สวยหล่อ เออ ใช่ครับก็ก็ก็ดีใจมีมีมีคนบอกเหมือนกันว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีหน้ามันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตรงนี้
ผมว่าก็
อ่าแม็กอยากให้สถานะไหมคะว่าแบบคู่ของเราฐานะจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่แบบ นักข่าวมากเลย
นักข่าวนักข่าวดิ
คือคือคือจริงๆแล้วผมว่าผมคือคนธรรมดาเราใช้ชีวิตกันปกติแหละครับผมแล้วก็เราก็แสดงออกกันด้วยความจริงใจว่าเรารู้สึกกันแบบนั้นนะครับผมก็ก็อย่างอย่างที่เห็นแล้วผมผมว่าภาพมันคงมันคงบรรยายได้ได้มากกว่าที่ผมจะพูดแล้วนะครับผม
แฟน
แฟน
ก็เป็นคนที่บอกว่าเออเราเราคบกันแหละนะครับ
แฟน
อืม
แฟน
ครับผม
<laughs>
ใช่ครับ
เออ แม็กมองว่ามันเป็น
เกรงใจคุณแม่เขา
แม็กมอง
เกรงใจ จริงๆแล้วอ่ะผมผมตั้งคำถามกับวิวตลอดเลยนะครับว่าเฮ้ยแบบ
อืม
หนูแบบมันเร็วกันเกินไปไหมทุกอย่างมันเร็วมากเลยเนาะอะไรเงี้ยแบบความรู้สึกเราเงี้ยแต่คือแบบว่าแต่เมื่อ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 ถึงวันหนึ่งที่เราเราอยู่ในจุดนี้วัยนี้ครับผมเรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้นับนับที่เวลาแล้วมันนับที่แบบว่าความคลิกความเข้าใจจริงๆแล้วคือความรู้สึกว่ามันสบายใจมันอุ่นใจมันปลอดภัยมันลงตัวนั่นนั่นคือสิ่งที่ที่ผมรู้สึกกันกับน้องครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะจับมือกันแน่นแล้วไปด้วยกันได้นะครับผม
ไม่ได้เป็นคนลบ
แม็กมองมองว่ามันเป็นแบบธรรมะจัดสรร บุญนำพาอะไรอย่างงี้ไหม
ผมอยากจะเชื่ออย่างนั้นนะผมอยากจะเชื่อว่า อาจจะไม่ค่อยได้มีใครเห็นมุมที่ผมทำดีแต่ว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ผมได้รับรางวัลบ้างแล้วไงครับผม
อ่าปกติไปรับไปวัดนี่คือต้องขอพรเรื่องความรักไหมคะ
ครับผม ไม่เคยขอเลยครับผมแล้วก็ผมจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดผมมีความรักจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีความเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำอะแบบแบบคลั่งรักหรือไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อวันที่เรา หยุดไล่ตาม วันนั้นเรากลับกลับได้ได้เจออะไรที่แบบว่าเราไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
กับคนนี้เราเรามองไปถึงขนาดไหนเรา
ก็ ผม ผมอยากทำทุกวันให้ดีที่สุดจริงๆนะผมก็ผมขอขอบคุณเขาทุกวันคือคือผมผมมักพูดอย่างเงี้ยขอบคุณนะขอบคุณนะอะไรเงี้ยคือคือคือรู้สึกรู้สึกดีที่แบบมีกันในแต่ละวันมันดีอะอะไรเงี้ยครับผมก็ก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมเพื่ออนาคตที่ดีครับ
ก็ขึ้นอ่ะ
เขาจะมองว่าแม่เป็นคนที่โรแมนติกมากเหมือนกันเพราะตั้งแต่แบบทำขนมให้แบบวาเลนไทน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเป็นแบบนั้นไหมคะโรแมนติกไหมคะ
โห เรื่องใหม่มาก <laughs> ผมจะบอกกับวิวเลยว่าไอ้นี่มันเป็นใคร
เออ
งงเป็นมันเป็นใครอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ ผมว่าเขาแหละเขาทำให้ผมสามารถดึงมุมที่ดีสุดของผมออกมาได้ไงครับผม
อ่าปกติ
เออ
แสดงว่าแต่ก่อนก็แม็กก็ไม่ใช่คนแบบ
ก็
เราก็คงไม่ได้ละเอียดออกขนาดนี้ว่ามาไล่ทำขนมอะไรเงี้ยครับผมอืม
เออ
แปลกใจตัวเองมั้งไหม
ใช่ แปลกใจตัวเองจริงๆแปลกใจตัวเองครับแต่ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าเหมือนแบบบางโมเมนต์มันมันเกิดมาเองตามธรรมชาติแล้วก็ดีใจที่ได้ทำให้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ทำไมถึงรู้
กลายเป็นแบบผู้ชาย take care ดูแล
ใช่ใช่ครับรู้สึกเหมือนบอดี้การ์ดคอยมีสายตามองให้ตลอดนี่เลยครับ
ทำไมรู้สึกว่าอยากจะทำแบบ
แต่เหมือน
moment แบบมีค่าในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาไปเพื่อเขาอะค่ะ
ครับ หมายถึงว่ายังไงนะครับ
ทำไมถึงอยากข้ามสิ่งที่เราไม่เคยทำมาเพื่อเขาทำอะไรต่างๆที่เราไม่เคยทำเพื่อเขาใช่
ที่เราไม่เคยทำใช่ไหมมันไม่ได้เซตหรอกครับว่าว่าว่าสิ่งนี้ฉันไม่เคยทำฉันจะทำให้เธอแต่คือแบบ
อือหือ
ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันจะมาเองครับ
อ่าฮะเพราะว่าเป็นเขาด้วยไหมคะทำให้รู้สึกว่ามันถึงมา
ครับผม เอ่อ แน่นอนครับเพราะเพราะเป็นเขาด้วยครับถึงถึงแบบว่าเหมือนเหมือนอยาก อยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้อะไรเงี้ยผมโดยที่แบบว่า ไม่คิดมาก่อนจริงๆแบบนี่เราหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมยังงงครับ
อืมอืมคู่ของเราคิดว่ามันมันพัฒนาเร็วไหมคะ
คู่ของเรา
เพราะแบบคู่อื่นคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่แต่รูปคู่จะน้อยหรือถ้าเปิดก็เปิดแค่เปิดครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราคือจัดให้เต็มเลย
จริง อ่าฮะ อือฮึ จัดเต็มใช่ไหม
เต็ม
เปิดได้เลย
คือผมกับเขาได้มีความ ความเหมือนกันตรงนี้ด้วยแหละครับผมคือเราเรารู้สึกว่าพอเรารู้สึกแล้วอ่ะเราจะแบบ เหมือนซื่อสัตย์กับความรู้สึกไปเลยแล้วก็แล้วก็โชว์ออกมาเลยมันแล้วแต่วิธีของแต่ละคู่นะครับผมแต่ก็คือของผมอะจะรู้สึกว่า ผมละเอียดอ่อนให้เขามาก มันเริ่มจากเขาก่อนเขาเป็นคนละเอียดมากครับแล้วก็มันส่งต่อมาให้ผมผมก็แบบว่าอ่ะเราก็เริ่มเริ่มละเอียดอ่อนมากขึ้นพอเราละเอียดอ่อนมากขึ้นเนี่ย ทุก ความคิดทุกจังหวะ อะไรที่เข้ามากระทบเนี่ยเราจะเริ่มแบบสังเกตแล้วเขาโอเคหรือเปล่าเขาเป็นอย่างนี้นะเริ่มเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นคือผมผมจะไม่ปล่อยผ่านทุกความรู้สึกของเขาเลยครับผม
ถ้าเทียบกันนะตอนนี้เราระหว่างเรากับเขาใครข้างรักกว่ากัน ความรู้สึก
ผมชอบพูดว่าผมผมรักเขามากกว่า
เออ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไปถามเขาคิดว่าเขาจะตอบคำถามนี้ว่าอะไร
อะไรครับ
ถ้าเกิดเอาคำ
บัฟไหม
ถ้าเกิดเอาคำถามนี้ไปถามเขาคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไรอ่ะ คิดว่า
เขาก็จะสู้กลับอยู่แล้วครับผม
เออไม่ยอมกัน
เออ
ใช่ครับ
เออ
อ่าโอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่ะน้องขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับผมมากครับผม
ค่ะ อินเสิร์ตกันค่ะอินเสิร์ตกัน
ได้ครับผม
ได้